สวัสดีค่ะ มินี่เจอคุณยายแล้วค่ะ พามากินนึ่งปลาทับทิมค่ะ นึ่งปลาทับทิมกับหน่อไม้ แล้วก็บักเขือ นี่ค่ะ แจ่วปลาแดกตอน คิดอยากค่ะ กับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ นี่ มาค่ะ ลงมือกัน ข้าวเหนียวนี่ ติดมืออีกอ่ะ จ้ำแจ่วปลาแดกก่อนค่ะ นี่ ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆ ค่ะ ปั้นยาก ข้าวเหนียว ติดมือค่ะ บักเขือนึ่ง หน่อไม้ นัวดี หมักนัวดี ปัจจุบันเขาเจ้าคือบ่ติดมือข้าวเหนียว มะเขือน้อย อันนี้ก็ติดมือดีค่ะ ปั้นแน่นๆ กับปลา นัวดีคัก แซ่บ <laughs> กินปลานึ่งมันย่อยง่ายค่ะ อร่อย นุ่มหลายค่ะ ฝนก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ซักผ้าเน่าไปแล้วค่ะ <laughs> จำเบะ เขือ เขือหนึ่ง เขือไม่ได้ไหมคะ คุณยายถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าปลามันกินง่าย ย่อยง่ายค่ะ จำเป๊ะ อร่อย <laughs> แซ่บ เนื้อปลา อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยมาก ปลาเอามาหมักไว้ก่อนไหมคะ มันก็เลยเป็นนัวๆ เข่าไหม บ่อร่อยอย่างเดียวก็เป็นเข่าเนี่ยค่ะ เข่าติดมือ แล้วก็เปื่อยพร้อมค่ะ กินข้าวไปกินน้ำไปค่ะ ปลาทับทิม อร่อย แซ่บหลาย กินปลาต้องระวังก้างค่ะ กินแยกต่างหากกับข้าว ข้าวก็เปื่อย <laughs> กินเนื้อปลาเล่นๆก็แซ่บ กั้ง แจ่ว หน่อไม้ค่ะ <coughs> หัวปลานิล เอ้ย หัวปลาทับทิม อร่อย ข้าวบ่โอเคกับข้าวเลยค่ะ ผู้เฒ่ากินข้าวกับกินน้ำไปนำค่ะ มันแค้น <laughs> เอาละค่ะ วันนี้คุณยายพามากินนึ่งปลานิลนะคะ กับแจ่วปลาแดกโต นึ่งปลานิลใส่หน่อไม้กับอันมะเขือ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามคุณยายพาแซ่บ แอด Nittaya12 เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวไปลุยต่อค่ะ